อาจารย์ครับ ยันหลังภาพนี่ของ อาจารย์อะไรนะครับ ครูท่านใดนะครับ
ก็ เนี่ยเหรอไหนๆเราก็นับถือ ปู่มเหสวนใช่ไหมเอาเหยียบเข้ามาหน่อย ทีนี้ว่า ก็แถวนนทบุรี นะเราเป็นที่รู้จักว่า ปู่มเหสวนเพรีวงศ์เนี่ยท่าน ไป Sak Yant แถวนนทบุรีมาเป็นพญาเต่าเรือนนั่นแหละ ใช่ไหม ทีนี้เรา ก็ไม่รู้นะ แต่ก็คิดว่า คนอื่นจะเข้าใจว่า เองก็อยู่ไม่ใช่เหรอวันที่ปู่มา
ครับ
ที่ครอบเศียร
ใช่ครับ
เราถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ของเล่นทีนี้ก็ เป็นยันที่ว่า พูดง่ายๆสมัยก่อนที่เขาว่า ท่องเนี่ยเขาเรียกว่าคาถาจวนตัวเนี่ย คาถาจวนตัวเนี่ย คือท่องแล้วเนี่ย จะเป็นคาถายาวๆเนี่ยมันไม่ได้ แหมพวกขึ้นนกแล้วอ่ะ เสียงดังแกรกแล้วอ่ะใช่ไหม มันจะเป็นคาถายาวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องคาถาสั้นๆทีนี้เนี่ยยันนี้อาจจะมาบวกนิดหน่อยนะ เขาเรียกบวกนิดหน่อย ก็คือ มันจะมียันสาม โบราณเรียกยันสามยันใบพัด ใช่ไหมอุบนอูล่างเนี่ย นะ ทีนี้ก็ พุทโธ เห็นไหม พุทโธ แต่ทีนี้ พุทโธ อาจารย์ลงไว้เนี่ยนะโม ใช่ไหม ในตำนานเขาบอกว่า อาจารย์ผู้สักท่านเนี้ย คือจวนตัวมาเนี่ยมันต้องท่องอะไรแล้วนะโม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  ใช่ไหม อย่างสมัยอาจารย์สมมติอาจารย์ยุทธยาอย่างงี้ใช่ไหมจวนตัวมาก็มาอุมาอุเนี่ยจวนตัว ใช่ไหม ทีนี้ อย่างปู่มเหสวนเนี่ย นี่เป็นยันของอาจารย์ท่าน ทีนี้ปู่มเหสวนเนี่ย มันอยู่ที่ใครใช้ขึ้นไม่ขึ้น มีปฏิสัมพันธ์กันแค่ไหน นะบังดิน โมบังไฟ พุทธบังลูก ทาปิดปากกระบอก ยะไม่ให้ออก อุทโธอุทโธ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเป็นคณาจารย์อื่นอาจจะใช้อุทธังอัตโทโทอุทธังอัตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ปู่มเหสวนจะใช้อุทโธอุทโธ นี่ก็จริงๆแล้ว ไม่ได้เขียนอย่างนี้อย่างเดียวหรอกเดี๋ยวนะ เอาไปไหนซะละ นี่ เอามา เดี๋ยวตาก็ไม่ค่อยดี บางทีก็นะ คนเราอะ อะไรเอามาซอยอย่างนี้ ใช่ไหมบางทีคนเรามันก็ต้องบังกันบ้างอะไรกันบ้างบางทีก็ลูกเล่นลูกโยนใช่ไหม มันแล้วแต่คณาจารย์ นี่ก็ พญาเต่าเรือน ธรรมดาแล้วเนี่ย ที่หลังปู่มเหสวนเนี่ยทั้งคงกระพันคาดแคล้วมหาอุด บางคนว่าร้อนว่าร้อนแล้วทำไมใช้เมตตาได้ ทำให้คนเป็นบ้าก็ได้ ทำให้คนเป็นบ้าก็ได้ ทำให้คนเคลิบเคลิ้มลุ่มหลง ก็ได้ หรือว่าทำให้คนเอ๋ออ๋อง ได้ แล้วแต่ ทีนี้ว่า คำว่า พระพุทธเจ้า เสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือนเลย มันสมควรที่จะเอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ต้องไหม ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะโมนี่ก็แปลว่านอบน้อม ไม่มีอะไรใจความแต่นี้นอบน้อมต่ออะไรล่ะ พุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใช่ไหม แล้วลงนะโมพุทธายะ กับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ใช่ไหมหรือจะเอาเป็น นะโมพุทธายะก็เป็นทั้งได้แม่ธาตุก็เป็นได้นะโมพุทธายะก็เป็นแม่ธาตุเชียว ไม่ต้องลงธาตุก็ได้ยามใดที่คาถาใดที่ลงนะโมพุทธายะหรือคนที่จะลงยันยงยันใหญ่ยันนะโมพุทธายะ ก็ไม่ต้องลงนะโมพุทธะ แต่ยกตัวอย่างเช่นหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ท่านไม่ลงนะโมพุทธะท่านลงจับพระกัสสะ เป็นกรณีธาตุ มาเหนือว่างั้น เป็นอย่างนั้น แล้วถามอะไรอีก
โสทายะนะครับอาจารย์
โส โสทายะเนี่ย โอ้โหแล้วถ้าตอบไม่ได้เสียคนเลยเนี่ยถามไม่ โส มาจากอิติปิโส นะโสทายะเนี่ยเป็นมนต์เรียก มนต์เรียก โสทายะเนี่ยเป็นมนต์เรียกมนต์เชิญ มนต์ประจุ สมัยก่อนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะ ยิงปืนเนี่ยเราจะอัดดินปืนเข้าไปเนี่ย เห็นไหมต้อง
ใส่หมอน
เราต้องเทผงเข้าไป อัด เห็นไหมเมื่อใส่เนี่ยพุทธัง ปจุจะสะธัมมังปจุจะสะ สังฆังปจุจะสะ เห็นไหมประจุด้วยอะไร ประจุด้วยนะโมพุทธายะ แล้วอะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกนี่คาถาประจุ เห็นไหมอย่าง เมื่อกี้ว่าโสทายะ ก็เหมือนเราหยิบเข็มมาใช่ไหม เชิญอักขระเงี้ย เราก็ต้องว่าคำเชิญอักขระก่อน เชิญอักขระ ให้มาอยู่ที่ เชิญเข็มเชิญครูเชิญครูมาสถิตที่เข็มทั้งที่ครูนั่นนะอยู่ที่เข็มอยู่แล้วก็ ครูครับครูครับ ตื่นครับ มีลูกศิษย์มาสักครับเนี่ยยกตัวอย่าง พอเสร็จแล้ว นะ อาราธนามา อาราธนา บางคนก็ต้อง ครอบมือครอบอะไร พ่อแม่ครอบมาแล้วไม่ต้องครับ ทีนี้ก็ มา เชิญอักขระ เราจะนั่นแล้วก็ อักขระยันตังสันตังอุปัชติจงมาบังเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะนั่นก็ว่า พอน้องเข็มแตะหมึกปุ๊บ โอมกุรุกกุรุก คำว่ากุลุกกุลุกเนี่ยกุรุกกุรุก เขาเรียกว่า ไม่ให้คำมันไปเหมือน นะ ไม่ให้คำไปเหมือน คนโบราณจะไม่ให้ต้องคำอัปมงคล เข้าใจไหม ไม่ให้ต้องคำอัปมงคล เช่น แต่ก่อนเนี้ย คำว่า เขาเรียกอะไรโอมปัด ใช่ไหมโอมปัด ตะเลงเกง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคำว่า โอมปัดตะแลงแกง ตะแลงแกงอ่ะที่เขาจับเข้าไปใส่ตารางอ่ะ ปัดไม่ให้ติดคุกติดตาราง เนี่ยอย่างนั้น นี่ถึงไหนแล้ว พูดถึงไหนแล้ว
ถึงตะแลงแกงแล้วครับ
<laughs> กูรู้แล้วพูดถึงตะแลงแกงอ่ะ พอนั้นปุ๊บ โอมกุลุกกุลุก มันมาจากโอมคุกคลุกเนี่ยแหละ หัวใจคุกอ่ะ พี่แอร์ก็ใช้คุกคุกเลย เห็นไหม จริงๆเขาไม่ใช้คำ ที่มันเป็น ไม่เป็นมงคล เขาจึงเปลี่ยนมาเป็น โอมกุรุกกุรุกแอ กุรุกกุรุก หรือกุ๊กกุ๊ก กลายเป็นกุกุสันโธไป หรือว่า เราจะใช้แบบไหนมันอยู่ที่จะปริ้นแบบไหน ใช่ไหมพอด้านเสร็จปุ๊บ โอมกุรุกกุรุกหรือโอม กรุกกรุก <laughs> ที่ก็ว่าแหละโอมกุรุกกุรุกกูจะปลุกว่านว่านก็มากูจะปลุกยายาก็ตื่น30 30,000แสนคง เข้ามาทรงอยู่ในองค์หมึกกู เห็นไหมพุทโธโสทายะเชิญแล้วเห็นไหม เชิญหมดเลย เพราะฉะนั้นจะมีคาถาบทหนึ่งที่อาจารย์ขึ้นว่า โอมชุมนุมมหาชุมนุมข้าพเจ้าจะขอชุมนุมพระเวทพระมนต์คาถาอันเที่ยวท่องอยู่ในใยทุกพระองค์ข้าพเจ้าจะประสงค์ บางคนก็เห็นคลิปวิดีโอเขาบอกไอ้นี่บ้ามั้งเนี่ย ช่วยได้โบกไม้โบกมือ มันเล่นปลาหี่หรือมันเล่นอะไรหรือมันทำอะไรเปล่า ไอ้มนเวทมนต์ดลคาถาต่างๆนานาที่ได้คนได้ท่องเอ่ยบนเอ่ย บางคนท่องมนต์น่ะที่จะกึงไว้ในตัวที่จะสูบลมไว้ใช้เป่าทิ้งซะงั้นน่ะล่องลอยอยู่ในอากาศ เห็นไหม ล่องลอยอยู่ในอากาศ คัดแต่มนต์ดีเหมือนกับเราทำพิธี บูชาครู ขออัญเชิญพระพรหมที่เหมาะสมกับการงานเจ้าพิธีในครั้งนี้เห็นไหม เอาที่เหมาะสมมนต์ก็เหมือนกันเราก็คัดได้ที่เหมาะสม เหมาะสมกับที่จะใช้ เห็นไหมเหมาะสมกับที่จะใช้ เหมือนศิลป์อยากจะใช้มนต์บทนี้เกี่ยวกับเมตตาโอ้โหไปเล่น ตบถังปากกาเสนโตเลย ใช่ไหม แต่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ตมถังปากกาเสนโตสัทธาอาหะ บางคนก็ หึมหำหึมแต่อาจารย์ฉันให้ใช้อีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับหึมหำหึมเนี่ยหรือ คนแต่กาดแต่ก่อนตะกี้คนอยุธยา อาจารย์มากเขาใช้ หิมโฮมหิม อังอะ เห็นไหม ทีนี้ ชิวหายติ นี่สินลิ้นทอง เขาเรียกพญาสิงห์มีอำนาจยังไม่พอลิ้นทอง บทจะใช้เมตตาก็ เคลิบเคลิ้มหน่อยเหมือน โดนไปสักสองหลุมนะเหมือนโดนไปสักสองหลุมให้เคลิบเคลิ้มเหมือนได้เมียเป็นวันแรกอะไรเงี้ยเพิ่งจีบผู้หญิง นัดแนะกันแล้วว่าเราจะเป็นแฟนกันให้เคลิบเคลิ้มให้จิตนุ่มนวลเชียว เราตมะถังปกาเสนโตสัทธาหิมโฮมหิมังอะชิวหายติแล้วเป่า นะ ก็เป็นเมตตา ทีนี้ไอโอมชุมนุมมหาชุมนุมข้าพเจ้าชุมนุมพระเวทมนต์คาถาเที่ยวท่องอยู่ในใยทุกองค์ข้าพเจ้าจะประสงค์เนี่ย เขาเรียกเริ่มเรียกอะเอหิมนเยมะมังกาเยนู่นนี่นั่น โสมาเลสยะโสมาเลสะโสทายะโสมาเลสยะโสมาเลสะเนี่ยเป็นมนต์เรียกมนต์เชิญทั้งหมด แต่ โสทายะเนี่ยเขาตัดมาเขาย่อมาด้วยผู้ทรงคุณ บวกลบคูณหารยกนั่นยกนี่ นะ มาจากอิติปิโสนโมพุทธายะ นะมะปะทะจัพพะกัสสะ มะอาอุ โสปีติก็ได้ ยกมาเนี่ยมาจากอะไรอิติปิโสนโมพุทธายะนะมะปะทะจัพพะกัสสะมะอุ จะเห็นว่า สมัยก่อนพระรอดแทง จะแทงว่าอิติปิโสนโมพุทธายะนะมะปะทะจัพพะกัสสะมะอุ คนโบราณน่ะเขาถึง จิตเขาถึง เมื่อจิตเขาถึงเนี่ย เมื่อใส่คาถาหัวใจ108เข้าไปตัวคาถาและจิต จะดำเนินนาฏ แต่งตนด้วย พระเวทเนี่ยด้วยอานุภาพของพระเวทเนี่ย แต่งตนเป็นแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเอง ด้วยฤทธิ์แห่งครูข้าด้วยฤทธิ์แห่ง เทวดาอารักษ์ด้วยฤทธิ์แห่ง บิดามารดาครูบาอาจารย์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพียงใส่ คาถา หัวใจ108เข้าไปเมื่อใส่หัวใจ108เข้าไป ก็ใส่หัวใจเข้าไปจะแทงอะไรวิงวังกังหะก็ใส่หัวใจลิงลมเข้าไป เราจะใส่ปลาไหล เราจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปปลาไหลเผือก พญาปลาไหลปลาไหลผู้ปลาไหลเมีย หรือเราจะใส่ จิ้งจกหรือจะใส่อะไรบางคนไม่จำเป็นต้องไปแทงจุดเดียวที่ตาจิ้งจกเนี่ย ก็สามารถ ท่องคาถาหัวใจ108ได้จบ โอ้ยนี่ไม่ลงอะไรเลยวะ โอ้ย ส่งเดชพระเชษฐานะจาโรสโมสรแทงส่งเดชนี่หว่าไม่ลงอะไรเลย โบราณนั้นล้ำลึก นะโบราณนั้นล้ำลึก มากมายก่ายกองนะ อย่างท่าน อาจารย์สมัครผู้หลงท่านก็บอกว่า เทาะตัวเดียวเนี่ยแหละ อยู่ แต่คนมันจะอยู่ก็อยู่คนไม่อยู่แทงให้ตายก็ไม่อยู่แทงยันตาดำก็ไม่อยู่บางคนแทงจนตาบอดก็ไม่อยู่ มันไม่อยู่อ่ะ คือแทงแล้วมันไป มันกลับบ้านกลับช่องไปแล้วไม่มาอีกเลย ติดฮาอีกนะมึงอ่ะ <laughs> พากูฮาไปด้วย